อืมสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะ มาค่ะ มาเตรียมชุดนาจะไปทำงานที่ใหม่นะคะ เพราะว่าจบสัญญาที่บริษัทเก่าค่ะสามอาทิตย์ จบค่ะ อันนี้ก็จะไปทำงานที่บริษัทใหม่นะคะ มาเตรียมนะคะ ชุดทำงานนี่ค่ะ เขาให้เสื้อมานะคะ นี่ค่ะ เสื้อเชิ้ต ทีเชิ้ตทีเชิ้ตของเขาบริษัทเขา นี่ค่ะ ก็เขาก็จะให้ใส่รองเท้าเซกเหินนะคะ ก็คือรองเท้าที่มันเป็นหัว เขาเรียกอะไรคะ หัวเหล็กนะคะ นี่ค่ะ นาก็มีของนาอยู่สองคู่นี่ค่ะ แต่นาจะใช้สีดำค่ะ สีขาวนาจะใช้สำหรับ เอ่อทำงานโรงแรมหรือว่าทำความสะอาดในโรงแรมหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่สีดำนี่ก็จะใช้ในบริษัท เอ่อทั่วไป ตามคอนทัวร์หรืออะไรนะคะ นี่ค่ะ เตรียมไว้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้นาจะลืมค่ะ เพราะว่า กุญแจรถเสื้อนั่นก็นะเอาไว้ใส่บางทีมันเข้าระบาทั่วมันจะหนาวค่ะ ก็ต้องมีติดไปด้วยนะคะ ก็กระเป๋าทำงานค่ะนาค่ะ เนี่ยค่ะ อุปกรณ์ แล้วก็จะมีแจ็คเก็ตอีกอันหนึ่งนะคะ ติดรถไปเผื่อรถเป็นอะไรเราก็จะได้มีเสื้อกันหนาวแต่บางบริษัทเข้าไปในบริษัทก็จะเปลี่ยนไปอีกชุดหนึ่งนะคะ เข้าแต่ละห้องบางที ถ้าเข้าระบาทั่วเขาก็จะให้ใส่ชุดแบบสีขาวๆแบบชุดหมอนะคะ ใส่ทับใส่ซ้อนไปนะคะ ก็กระเป๋านะก็จะห่อน้ำกับนี่ของนาไปค่ะนะกินน้ำที่อื่นไม่อิ่มค่ะ <laughs> ใส่แว่นใส่กุญแจรถอะไรประมาณนั้นนะคะนี่ค่ะ ก็แต่เลยสองอันนี้ต้องจำเป็นค่ะ ถ้าไม่ใส่ไม่ได้ค่ะเพราะว่า แต่นะก็จะมีรองเท้านะใส่ขับรถอีกทีนึงนะคะ อันนี้ก็จะใส่ถุงไปด้วยค่ะ เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนค่ะ เวลา มันต้องใส่อะค่ะรองเท้าเขาบังคับ ถ้าไม่งั้น ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรขึ้นมาแบบ ประตูหนีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมมุตินะคะ มันก็จะมันไม่ซีหืนนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะไม่ประกันสังคมก็จะไม่จ่ายอะไรประมาณนั้นเนาะค่ะ ก็ซื้อปีหนึ่งก็ก็คุ้มนานอยู่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะพรุ่งนี้ต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ค่ะ ก็ ตีห้าก็ออกขับ ขับรถเข้างานหกโมงเช้านะคะพรุ่งนี้เพราะว่า ไม่เหมือนแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันเพราะนาทำงานเฉยๆก็คือพนักงานชั่วคราวแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่ายัง ยังหางานที่ เอ่อบรรจุเลยไม่มีอะค่ะยังไม่มี ยังหาไม่ได้แล้วประมาณนั้นเนาะค่ะ เราก็ทำจิ๊กจิ๊กจอกจอกอย่างนี้ไปก่อน แต่มันก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ชั่วโมงการทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังดีกว่าอยู่เปล่าๆเนาะค่ะเนี่ยค่ะ แต่เขาก็มีให้ครบนะคะ ยกเว้นรองเท้าเพราะเราต้องซื้อเองรองเท้านะคะ เพราะของเขาก็มีให้เราใส่ไม่ได้หรอกค่ะรองเท้าฝรั่งมันอย่างใหญ่ เราใส่ไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ เตรียมพร้อมพรุ่งนี้เริ่ม ไปหาตังค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะ วันนี้มาทำหน้ามาทำงานที่บริษัทใหม่นะคะ มาค่ะวันนี้เราจะมาเช็ดกระจกกันนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ล้างหัวก๊อกนะคะ กระจกแล้วก็ อันนี้สบู่ล้างมือนะคะ มาถึงมองเลยค่ะว่ามันยังมีหรือเปล่ามอง มีกระดาษไหมมีนี่ไหมเช็คก่อนค่ะแล้วก็ เก็บถังขยะค่ะนี่ นี่เลยนะคะ เก็บถังขยะ แล้วเราก็จะทำความสะอาดหัวก๊อกนะคะ ก็เหมือนที่นาเคยบอกค่ะว่า เราก็จะต้องมองจากข้างบนมาก่อน กระจกค่ะเริ่มจากกระจกเลยนะคะนี่ อันนี้เต็มอยู่กระดาษเต็มอยู่ซื้อ น้ำยายังมีเต็มอยู่แล้วก็น้ำยาฉีดเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เช็ดค่ะเริ่มจากตรงนี้เลย ก็อย่างที่นาเคยบอกนะคะถ้าอันนี้เปียกก็กลับมาด้านมันด้านนี้ค่ะ ปาดอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ห้องน้ำมีหนึ่งสองสามสี่ค่ะ ผ้าแบบนี้ก็จะใช้สัก เสร็จค่ะ การทำความสะอาด อ่างล้างมือนะคะ เสร็จแล้วเนื้อผ้าเราก็ยังเหลือนะคะ นี่ค่ะ เราก็กลับด้านเอาด้านนี้มา นี่ค่ะ ต่อไปเราจะไปล้างห้องน้ำกันนะคะมาค่ะ เปิดไฟขายนะคะ ก็ เข้ามานะคะมองเลยค่ะ ใส่น้ำยาไว้เลยค่ะนี่ค่ะ ใส่น้ำยาชีนะคะ เช็ดกระจกมาก่อนเลยค่ะกระจกแล้วก็กระดาษแล้วก็น้ำยาล้างมือนะคะแล้วก็มามาส้วมเป็นอันดับสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ เช็ดกระดาษให้เสร็จเช็คอะไรมันยังมีอยู่ไม่ต้องทำค่ะ แล้วก็ ถังขยะค่ะเพื่อนๆ ถังขยะนี่ดูทุกครั้งนะคะ จะทำให้สะอาดให้ให้นี่ค่ะถุงมือบริษัทนี้เขามีแต่ถุงมืออย่างนี้ให้นะคะมันจะทำยากหน่อยค่ะ ค่ะ กระจกมาก่อนเลยค่ะเพื่อน ถ้าเขาไม่มีน้ำยาเช็ดกระจกให้เราก็ต้องนี่เลยนะคะนี่ น้ำนี่แหละค่ะเช็ดเลยค่ะมันก็จะสะอาดค่ะแต่ผ้าต้องหมักนะคะผ้าต้องแห้งๆหน่อย น้ำยาฉีดเลยค่ะนี่ ก็จะเร็วนะคะ อย่าลืมกลับด้านค่ะ ถ้าใช้อ่างแล้ว เราก็จะไปห้องส้วมนะคะ ส้วมนะคะเพื่อนเราใส่ซีใส่สบู่ใส่น้ำยาแล้วนะคะ ล้างเลยค่ะ นี่ค่ะ กลับด้านค่ะ เมื่อกี้เราใช้ด้านนี้เราก็ใช้ด้านนี้นะคะ เริ่มจากข้างบนมาเลยค่ะนี่ ขอบมาเลยนะคะขอบมาเลยปาดแล้วก็ กลับด้านค่ะ ปิดฝา เช็ดเลยค่ะพยายามอย่ายกนะคะ ถ้ายกมันเนี่ย นี่ค่ะเสร็จแล้ว เราก็จะมาพื้นเป็นอันดับสุดท้ายนะคะตามที่นาเคยบอกเลยค่ะใช้ผ้าหมาดๆนะคะ ไม่ต้องเอาเปียก ถ้าเปียกถ้าเปียกต้องถูซ้ำทุกครั้งนะคะ เสร็จค่ะเสร็จแล้วก็ปิดประตูแล้วก็ไปที่อื่นต่อค่ะ ไปค่ะไปทำอย่างอื่นต่อ